ครับมาถึงก็ทำการ อ่านค่านะครับ แล้วก็ read ไฟล์ออกมาเพื่อดูข้อมูล ผมนี่สตันเลยเขาบอกว่า พี่จูนไม่ได้หรอกเขาล็อกไฟล์มา <laughs> ขำเลยครับ ครับ หลังจากที่ทำการดูดไฟล์มาแล้วก็ดูไฟล์ก็ไม่ตรงกับรหัสกล่องนะ ไฟล์ที่เขาใส่มาก็จะเป็นโบธรรมดานะครับ ซึ่งรถคันนี้เป็น VGS แปลงกระป๋องมา แล้วก็ทำการเขาอะปิดโค้ดมาหมดเลย ซึ่งการปิดโค้ดหมดเลยเนี่ยเวลารถมีปัญหาเนี่ยมันก็ทำให้เวลาไปเสียที่ไหนเนี่ยช่างทั่วไปอะที่มีเครื่องมือเขาก็จะไม่รู้นะครับว่ารถมีปัญหาตรงไหน เพราะว่าโค้ดไม่ขึ้นเราก็เลยทำการจูนไปใหม่ครับ ไฟล์ตรงรุ่นตรงเบอร์กล่อง แล้วก็ทำการจูนให้เหมาะกับ กระป๋องเทอร์โบที่เขาแปลงมาเนาะแล้วก็โค้ดก็ ปิดเฉพาะตัวที่จำเป็นครับอย่างพวก EGR อะไรอย่างเงี้ยที่เหลือก็เปิดไว้ เวลารถมีปัญหาจะได้ ช่างทั่วไปเนี่ยที่มีเครื่องมือเขาก็สามารถที่จะดูค่าได้รู้เลยว่ารถเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่คันเนี้ยพอจูนเข้าไปส่ง จูนไปเสร็จแล้วอ่ะ ก็ทำการขับดูก็พบ แรงดันนะครับ ที่เขาฟ้องก็คือแรงดันน้ำมันอ่ะมันไม่พอทำให้รถมีอาการ สะดุดแล้วกลางท้ายรถไม่วิ่งเหยียบคันเร่งเนี่ยไปเนี่ยรถหายไปเลย ก็คือที่เจอนะก็คือตัวนี้เลย ถามไปถามมาไปทำอะไรมาเขาบอกว่าไปใส่ปั๊มติ๊กมา ก็เลยไปขอดูปั๊มติ๊กเขาก็เนี่ยแหละตัวนี้แหละปั๊มติ๊กเฉื่อยด้วย ซึ่ง รูมันเล็กแล้วก็แรงดันน้ำมันอ่ะมันไม่ได้ครับ อย่าหาทำนะครับ ตัวนี้ใส่ไม่ได้เลยนะครับ แรงดันยังไงก็ไม่พอ ครับ
ก็ ตัดเลยอ่ะ นะ <laughs> เนี่ยกดหมดแล้วเนี่ยแรงดงแรงดัน ปึ้งเลย อย่าไปหาทำนะ เท่าไหร่นะ
3,500
3,500ยามไส้ อันนี้เกียร์อะไรวะเนี่ย
เกียร์
นี่นะเกียร์อะไรอ่ะ
เกียร์แปดด้วย
เกียร์8แล้ว ขี่ไปเกียร์เนี้ยก่อน เมื่อกี้เล่นเอาแล้ว อะไรนะ3,500ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กรถเก๋งมาใส่ 6HK วิ่งไม่ออกขี่ไปแรงดันร่วง เหลือประมาณ70 20รถแทบดับ ไปชิวๆเลยนะนี่ ผมก็ยังว่าทำไมแรงดันมัน หายไปเยอะแยะจัง รถปกติถ้าหายเยอะขนาดนี้นะ หัวฉีดรั่วบ้างรางรั่วบ้าง อันนี้ขี่ชิวๆเลยเอาปั๊มติ๊กออกแล้ว